ลิเดียร่วมงานแต่งแพนเค้ก ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักมาราธอนแพนเค้กเขมนิจจามิกรและพี่หมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์โดยในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทั้งสองได้ฤกษ์จับมือลั่นระฆังวิวาหวานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี โดยบรรยากาศภายในงานอบอวลไปด้วยความรักและความสุข เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อสมกันมากในงานพิธีมงคลสมรส โดยสาวแพนเค้กมาในชุดแต่งงานเกาะอกสีขาวกระโปรงฟูฟ่อง มีดีเทลปักเลื่อมที่ชายกระโปรง ทำให้เจ้าสาวคนสวยยิ่งงามสง่าออร่าราวกับเจ้าหญิง ส่วนทางด้านพี่หมี ก็มาในชุดสูทสีเขียวพาสเทล และกางเกงสีขาวดูหล่อเท่สุดๆ ด้านพิธีกรดังวูดดี้ก็ได้เผยคลิปโมเมนต์สุดสวีทที่พี่หมีกำลังคุกเข่าและสวมแหวนแต่งงานให้กับสาวแพนเค้ก พร้อมจูบที่มือและสวมกอดปิดท้ายด้วยความรัก และที่สวยสะดุดตาสำหรับแขกในงานก็คือลิเดียมาในชุดคลุมท้องที่น่ารักมากๆ ลิเดียมาแสดงความยินดีด้วยแคปชั่นที่ว่า Beautiful day, beautiful couple, congratulations to both of you.